สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปด้วยจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยมื้อนี้เนาะมื้อนี้พ้อกันหลายคู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ้อกันหลายคู่อีหลีพี่น้องคะหลายคลิปเนาะอย่าฟ้าว นายยายไพศรีเด้อพี่น้องเด้อนะคะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนนะคะเลขเด่นบนของเลขติดบนนะคะเลขติดบนสำหรับแนวทางของแอดอัน หนุ่มขอนแก่นนะคะเพิ่นบอกว่า6 4 7มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะพี่น้องเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแลนโบเพิ่นขอมาเนาะพี่น้องเนาะแอดแลนโบเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะขอแนวทางแอดแลนโบแนวว่าซั่นเด่น3 4 5เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเน้น3 7 3 8 4 7 4 8 5 7 5 8ฟัน3 5 4 5และ3 4ไผมักแนวทางแอดแลนโบเนาะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนคลิปเศร้าคลิปแรกเนาะยายไพ่สิบอกเลขสรุปยายไพ่งวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะมาตามต่อว่างวดนี้สิไปต่อได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดนภัสแจ่มจรัสศรีเนาะพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยนะคะนภัสแจ่มจรัสศรีเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอได้เลยยายไพ่บ่อ่านให้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าอันใดอันหลายเนี่ยยายไพ่สิบ่ได้อ่านให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเพื่อนบอกว่าไปต่อเลยไทยลางวาสันรัฐบาลไทยล่างของแอดนนท์เนาะคนก็ขอมาหลายมาพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะเพื่อนบอกว่างวดนี้1/9/68เด่นที่สุดชอบค่อยตามเด้อเน้น21นะคะพี่น้องค่ะล่องหัวสั่นพี่น้องค่ะ29 28 27 23กัน20หัวสั่นแอดนนท์เนาะพี่น้องเนาะ21แขนแขนตัวเดียวพะนะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าบอกโชคขนมไทยว่าสั่นพี่น้องคะงวดนี้นะคะ208 20981เนาะจ้า3ตัว921นะคะข้างล่าง82ว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ เด่นบนตัวเดียวนะคะสำหรับแนวทางของแอดอัน สอสนามบินน้ำเนาะค่ะเด่น7ว่าซั่นเพิ่นว่าบนตัวเดียว7เด้อว่าซั่นสอสนามบินน้ำละว่าเนาะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นล่างตัวเดียว6ว่าซั่นงวดที่แล้ว6งวดนี้ก็6เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแอดสาวหน่อยเนาะค่ะขนมไทยเด่น8กับ0เน้น83 02 81 283สำหรับ3ตัวแอดสาวหน่อยนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมักส่วนตัวว่าซั่นแอดบางย่อมแดงว่า902เนาะค่ะ02 09และ92เนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์เสน่ห์งวดที่แล้วเขา3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างนะคะมาตามต่อจากงวดนี้อาจารย์เสน่ห์แล้วบอกว่าเด่นอยู่ที่ว่าสัตว์เพิ่นบอกว่า3254976เนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดกุลพันธ์เนาะค่ะเด่น3ขนมไทยเนาะเพิ่นบอกว่า35 34 33 32 31ชุดวินอยู่ที่35 4 2 1นะคะพี่น้องพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนเนาะค่ะ10หน่วยบนตื่นเช้ามากคือมีน้ำมูกเนาะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะอันนี้เพิ่นบอกว่า เด่น8กับ2นะคะ3ตัว108 308 2ตัว08ตัวเดียวแขนๆนักรบอิสระเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอกเมืองยาเด่นบนล่างวสัน0457นะคะตัวร่อง94กับ51เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวเพิ่นดบาน304เน้น04นะคะฟัน4บนวสันพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปวสันพี่น้อง3ตัวบนเด่น3เนาะ วิ่งบนตัวเดียว3เนาะค่ะเพิ่นบอกว่า631ว่าซั่นพี่น้องค่ะเม็ดเดียว31เนาะตัวรอง931นะคะ9 931 935นี่35เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นฟัน31เนาะ35เป็นตัวรองเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะต่อไปเลยจ้าแอดหนูน้ำทิพย์นะคะหลักร้อยเนาะมาเบิ่งค่ะเอาคือขยายบ่ได้ละพี่น้องงวดที่แล้ว348มา8นะคะงวดนี้237ร้อยบนแอดหนูน้ำเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหน่วยบนตัวเดียว3งวดที่แล้ว8มาหลักร้อยงวดนี้3ว่าซั่นพี่น้องเนาะ เอา โทรศัพท์ยายไผเป็นอีกแล้วพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่า10บนตัวเดียวกับ3พี่น้องค่ะหน่วยบน3 10บน3ของเอรัชนกเนาะงวดที่แล้ว6เนาะค่ะ10บน6งวดนี้3เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะขนมไทยงวดที่แล้วเขา6หาเนาะงวดนี้ตามต่อเลยจ้าเพิ่นบอกว่า96 95 06และ05เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้แอดชายแดนนะคะหน่วยกับ10เนาะค่ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่า หลัก10เอาหลัก10ก่อน3 483หลักหน่วย974เนาะมาเบิ่ง2ตัวเพิ่นบานพี่น้อง97 474 49 47 44 89 87 84 39 37 และ 34 สำหรับแนวทางของแอดชายแดนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าแอดพ่อใหญ่คำแสงนะคะ พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่น 10 หน่วยข้างเทิงแล้วค่ะ 9012 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสันพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พ่อเพียงเนาะค่ะ แอดพ่อเพียงเราบอกว่าขนมไทยนักๆเด้อเก่าว่าสันงวดนี้เนาะเพิ่นบอกว่ามีนะคะเม็ดเดียวไปเลย95ว่าสั่นกัน95กับ96ตัวเดียวกันหาตีลังกาว่าสั่นเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า 995 665เนาะค่ะกัน15กับ67สำหรับแนวทางของแอดพอเพียงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แอดงวดที่แล้วเข่า65เนาะค่ะเนาะงวดนี้ 830 832 840 842 730 732 740 742 แอดวรพันธ์ต่อเอกวสันพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหลาเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นเก้ากับ3เนาะค่ะ93 90 และ 30เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนายงวดที่แล้วเข่า3ตัวแตกเด้อพี่น้องเนาะ865นะคะ มาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นบอกว่า 086 096 386 396 8 686 และ 896 2 ตัวเพิ่นมี 86 กับ 96 เท่านั้นนะคะสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะมักกระจวดจาตามเพิ่นใดต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขขนมไทยเพิ่นเขาดีเด้อขนมลาวเขาดีเด้อพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าให้ 04 นะคะงวดที่แล้ว 63 งวดนี้ 04 เนาะต่อไปเลยจ้าเด่นล่างตัวเดียวสอสนามบินน้ำเด่นหานะคะ พี่น้องคะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ปิดท้ายด้วยแนวทางสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วเข่า63เนาะงวดนี้ 24 25 28 และ 29 มักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมใดเนาะได้คลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า